จึง ดู อยากรู้นักว่ามีอะไร ในบ้านก็สั่งมา เราก็ แกะซะก่อนเลย เพราะเราอยากรู้มากกว่าแกะข้างบน แกะข้างล่างดีกว่า เผื่อเขาเห็น เขาจะได้ไม่รู้ พอเราแกะดูแล้วว่าข้างในมีอะไร หืม อะไรวะ หืม อ่า อะไรวะ หืม อุปกรณ์ฆ่าตัวตายไปเนี่ย ฮะ เออ อ๋อ เครื่องวัดอุณหภูมิ Temperature meter ใช่ไง ใช่ไง ยังไงใช่ทันอ่ะ อืม มี อะไรอ่ะ อืม วัดกับมือก็ได้เหรอ ทำสามอ่ะ วัดหัวได้ไหม เราวัด <laughs> อ๋อ กดปุ่มมันก็ทำงานแล้ว อืม อินฟราเรด จะได้ โอเค โอ้โหยิงไปได้หน่อย อ๋อสามสี่องศา จะได้ โอเค